สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่แอนจะพาทุกคนมาทำแป้งโดนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เป็นแบบโฮมเมดหาง่ายทำง่ายง่ายกันค่ะ เสีย
Jag
เก่งจังเลยค่ะ
D M
โถเก่งมากเลยค่ะลูกใส่ลงไปเลยค่ะ Hur det slut?
Nästan.
ต่อไปเด็กๆก็บอมบลานะคะ บลาบลานะคะ เก่งมากเลยค่ะลูก น้ำที่ต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่สีทีหลังนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสามช้อนนะคะหนึ่ง สอง
สี
สาม ต่อไปก็ใส่สีลงไปเลยนะคะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ โอเค อันหนึ่งสองสามอัน หนึ่ง <laughs> สวยไหมล่ะอ่ะ สอง สาม สี่นะคะ เราจะคนไปที่สี่ก่อนห้าก็ได้อ่ะทีนี้แอนก็จะใส่สีนะคะ เอาให้ลูกๆนะคะ อ่าคนเลยค่ะ คนไป คนไป
Det luktar som lera.
อืม สัญญาเยอะละ ของสัญญาเป็นสีฟ้านะคะอ่ะสัญญาเยอะละโซฮะ คานุเยอะละโซ คานุเยอะละโซ
Som blå, men nu
อื ม
ser det ut som lila.
คนเลยค่ะลูกคน
Lila nu, mamma.
สองน้องซันนาก็ บีบนวดมันเข้าไปเลยลูกนวดไปเรื่อยๆนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ส่วนแม่ก็ทำให้น้องซันดาก่อนนะสัญญาเสียพอเด่นนะ
Nej. Inte.
ของซอนย่านี่เนื้อนุ่มมากค่ะเนี่ยของซอนย่านุ่มมาก
Jag vill inte röra.
อ่ะทำเองทำเองอ่ะอยากทำเองทำเลยค่ะลูกอ่ะ อันนี้ เนื้อเสร็จแล้วนะคะ
Hon leker lilla.
จะเห็นว่าเนี่ยถ้ามันได้นะคะ มันจะไม่ติดมือแล้วก็มันก็จะไม่ติดกับพื้นด้วยนะคะ มันจะไม่ติดเลย แล้วเนื้อมันก็จะนุ่มมากค่ะ อันนี้ก็เด็กๆเขาได้กล้ามเนื้อมือนะคะ ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมือไปด้วยค่ะ ได้บริหารมือไปด้วยเนาะ เห็นไหมคะ น้องซันด้าก็เสร็จแล้วนะคะ ของน้องซันด้านี่ก็นุ่มมากเลยค่ะ เนื้อนุ่มมาก เนื้อนุ่มไม่ติดโต๊ะนะคะ แล้วก็ไม่ติดกับไม้นวดเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอนวดแล้วก็ไม่ติดไม่ ไม่เหนียวไม่เฉะเลยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็วิธีการเก็บไอ้ก็คือจะเก็บใส่ถุงพลาสติกนะคะ เวลาเด็กเขาจะเล่นเขาค่อยออกมาเล่น อ้าว <laughs> แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆก็ได้มีอะไรเล่นกันแล้วนะคะ สนุกสนานกันเลยค่ะ นี่คุณแม่ก็มีโฟมให้เด็กๆนะคะ ทำเลยค่ะลูก